ครับสวัสดีครับนี่ก็ พามาชมดอกลำโพงครับ ดอกลำโพงของ NEXON ครับตัวนี้นะครับ NEXON 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้เลยนะครับ NEXON 18 นิ้ว F4 ว่างั้นนะครับ F4 นะครับ NEXON 18 นิ้ว F4 นะครับ มีอยู่ 2 ดอกครับ แต่ซ่อมมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 2,000 พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ NEXON 2,000 พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้พวกนี้นะครับ ราคา 1,500 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ 1,500 บาท เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ ดอก 18 นิ้วนะครับ 1,500 บาทนะครับ ทุกดอกนะครับ เท่ากันนะครับ 1,500 บาทนะครับ 18 นิ้วนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ดอก 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับ 1,500 บาท ตัวนี้ ของ NEXON นะครับ NEXON รุ่นนี้นะครับ NEXON ตัวนี้นะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งสำหรับท่านที่สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ